โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมนะครับ BlueSensei วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนมาตีบอส Shiro Kuro กันนะครับ ซึ่งผมจะมาสอนตีในระดับ Insane นะครับผม เริ่มที่เกราะแดงก่อนเลยนะครับผมอ่ะให้เป็นเกราะเบา ในระดับ Insane ด้วยทีมชุดนี้เลยนะครับผม นี่ชุดนี้เลย เดี๋ยวต้องเอา ฮีนะมาด้วย ฮีนะนี่สำคัญมาก ให้ฮีนะเปิดเกราะนิดนึงด้วย บอกเลยว่าตัวแปรสำคัญในการเอาชนะบอสตัวนี้ก็คือฮีนะกับฟูกะตัวนี้นะครับผม เพราะอะไรมาดูกันเลยดีกว่าอ๋อใช่แล้วก็วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะใช้ดวงนิดนึงเลยนะครับผม ดู intro นิดนึง แล้วมาก็เริ่มด้วยโฮชิโนะก่อนเลยนะครับผม โอเคพอ buff ปุ๊บก็ตามด้วยฟูกะนะครับผม อันนี้ อันนี้ถ้าทุกคนเห็นว่าบอสอ่ะมันตีที่ฮีนะเมื่อไหร่ให้ทุกคน กด restart เลยนะครับผม อย่าให้บอสตีฮีนะโดนเลยเด็ดขาดอย่าให้บอสตีโดนเลย เริ่มมาก็ปล่อย skill โฮชิโนะก่อนเลยนะครับผม อย่าให้บอลโดนฮีนะเลยนะครับผม ถ้าโดนเมื่อไหร่ให้ทุกคนกด restart เลย เรามากี่ป้าไปหนึ่ง ปั๊บแล้วก็ยิงเลย แล้วก็ตอนที่ยิงไปเนี่ยก็คือต้องหวังให้คลีมันแตกแล้วนะครับผม ต้องให้คลีโดนด้วย โอเคทีนี้ ก็ต่อด้วยที่ฟูกะ พยายามลากให้นักเรียนของเราออกมาจาก ไอ้สองเส้นแรกให้ได้นะครับผม ลากมา ไออากาเนะมันไม่โดนแฮะแย่จังแต่ไม่เป็นไร เรายังไปได้อยู่ อย่างน้อยถ้ารอดสามตัวก็จะถือว่ายังไปได้อยู่นะครับผม โดนไหม โอ้ยโอ้ยมากี่โดนเอ้ยเคแต่ไม่เป็นไรมากี่ไม่ตายยังไปได้อยู่ แต่ว่านี่คือรีบ run skill ให้ให้ไวที่สุดนะครับผม เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวบอสมันจะโจมตีมาอีกรอบ โอเคไหม เก็บไปรอไปหนึ่งอีกนิดนึงนะอีกนิดนึง ปั๊บโอเคบอสตาย มาอีกตัวหนึ่ง ยิงเลย นักเรียนเราอย่าเพิ่งเดินไป โอเคไหมเดินละ โอเควงประมาณนี้ ให้ลากฮีน่ามาทางนี้นะผม ทางนี้ ปั๊บหลบได้
おかわりならたくさんありますよ。
แต่มากิดูไม่รอด ไม่ <laughs> เป็นไร ทีนั่งรอก็ยังก็ยังไหวอยู่
やりすぎないよ。
อันนี้คือเริ่มเป็นปัญหาละ
やりすぎないよ。フィナーレを。
ลากมา
おいしく召し上がれ。
โอ้ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
おかわりなら。
บอกแล้วว่าวิธีนี้ใช้ดวง ถ้าไม่ไหวก็เอาใหม่ได้ อันนี้แย่แล้วอันนี้แย่แล้ว ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
準備ならできてる。マグオントロット。
ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ โอเคมุมนี้ไม่โดนชัวร์ มุมนี้ไม่โดนแน่ไม่โดนไม่โดน ผมว่าจะไม่โดนนะ ไม่โดนก็ไปต่อสิครับอ้าวโดนเฉยบอกแล้ววิธีนี้ใช้ดวง ต่อต่อ ยังได้อยู่ยังได้อยู่
鮮やかに。エレガンテ。
ตรงนี้ต้องเน้นหลบบอกก่อนแป๊บนึง หลบมาประมาณด้านนี้
栄養満点の料理です。
อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้ฮีนาใช้ skill นะ ให้ฟูกะก่อน
おかわりならたくさんありますよ。
โอเคมามุมนี้ หลบประมาณมุมนี้
おいしく召し上がれ。
ยังไปได้อยู่ไปได้อยู่ อันนี้ท่าจะแยก
真心いっぱいですよ。
เมาส์กระจอกเกิน มันปล่อยไปซะได้
気をつけてください。
เห็นมุมนี้แหละ
できてる。
ยิงได้สบายๆเลย
鮮やかに。自由鮮やかに。エレガン
ถ้าคลิปไม่ออกก็แย่งกันนะ เราดูว่า skill บอสจะมาทางไหน อันนี้งั้นก็เดินไปข้างหน้า
おいしく召し上がれ。給食部の特製おせちです。
หลบทางนี้
栄養満点の料理です。これからが
ใช้ skill นิดนึง ต้องรีบทำให้บอสตาย โอ้โห มุมนรก บอกแล้วว่าถ้า ตีไม่ติดคลิปนี่ลำบากเออสักที โอ้
ありがとね、先生。
で楽勝なんだよ。
ตัวแรกสำคัญในการเอาชนะบอสตัวนี้คือมีต้องมีฟูกะ ธรรมดากับฮินะเดสนะครับผมลุงโฮด้วยส่วนหนึ่งเพราะลุงโฮมี skill buff damage แล้วก็ buff ค่าระเบิด ซึ่ง skill ของของฮินะมันคือระเบิด และต้องหวัง cri มากด้วย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ